พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ ในช่วงที่ มีการชุมนุมของคนเสื้อแดง ได้ปรากฏเหตุการณ์ที่ผู้ก่อการร้าย ได้ใช้อาวุธ ทำร้ายเจ้าหน้าที่ ทำร้ายหน่วยกู้ภัย สื่อมวลชน และพี่น้องประชาชน เสียชีวิต และได้รับบาดเจ็บ เป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นข่าวปรากฏ ทางสื่อต่างๆมาโดยตลอด ตลอดเวลาเหล่านั้นครับ แกนนำของผู้ชุมนุม ได้พยายามที่จะ พูดจาโฆษณาชวนเชื่อว่า ไม่มีผู้ก่อการร้ายอยู่ในบริเวณที่ชุมนุม ไม่มีอาวุธร้ายแรงในกลุ่มของผู้ชุมนุม แต่ในที่สุดก็ปรากฏความจริงครับ หลังจากที่การชุมนุมได้ยุติลง เจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร ได้เข้าไปทำการตรวจค้นบริเวณที่เป็นพื้นที่ชุมนุม โดยเฉพาะที่สี่แยกราชประสงค์ ก็ได้พบ อาวุธร้ายแรงจำนวนมาก เป็นอาวุธ ที่ผู้ก่อการร้ายได้ใช้ ทำร้ายเจ้าหน้าที่และประชาชนมาทั้งสิ้น อาวุธเหล่านี้ ได้ตรวจค้นพบ ในขณะที่มีสื่อมวลชนที่ได้ติดตามการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ได้ไปติดตามแล้วก็ได้พบได้เห็นได้เป็นพยานในการตรวจค้นทั้งสิ้น อาวุธเหล่านี้ รวมทั้ง คนร้าย ที่ทางเจ้าที่ได้จับกุมตัวไว้ได้ จะได้เป็นพยานหลักฐาน ในการดำเนินคดี กับผู้ก่อการร้ายต่อไป วันนี้จึงได้นำเอาอาวุธเหล่านี้มาแสดง ต่อสื่อมวลชน และนักการทูตจากต่างประเทศ พร้อมทั้ง จะได้ให้เจ้าหน้าที่ ได้ชี้แจงว่า อาวุธเหล่านี้ได้พบที่ไหนเมื่อไหร่ อาวุธที่นำมาแสดงเหล่านี้ครับ มีทั้งปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ซึ่ง ได้ปรากฏข่าวคราวทางสื่อมวลชนมาตลอดว่าเป็นอาวุธร้าย ที่ ได้ ทำลายชีวิต ทำร้ายร่างกายพี่น้องประชาชนและเจ้าที่มากที่สุด มีปืน เอ็ม สิบหก มีปืนทาโว่ที่คนร้ายได้ยึดไป จากเจ้าหน้าที่ของเราในเหตุการณ์เมื่อวันที่สิบเมษายน นอกจากนั้นก็จะมี ระเบิดมือ ระเบิดขว้างชนิดต่างๆระเบิดเพลิง และอาวุธอื่นๆรวมตลอดไปจนถึงอาวุธที่ใช้ประกอบทำคาร์บอม ซึ่งมุ่งหมายที่จะทำร้ายชีวิตคนคราวละมากๆซึ่งเจ้าหน้าที่จะได้อธิบายโดยละเอียดต่อไป ผมขอกราบเรียนกับพี่น้องประชาชนว่า ยังมีอาวุธร้ายแรงอีกจำนวนมาก ที่ยังอยู่ในมือของผู้ก่อการร้ายที่หลบหนีไปได้ ทั้งเป็นอาวุธที่เขายึดไปจากเจ้าหน้าที่ของเราและเป็นอาวุธที่เขาตระเตรียมมา เจ้าที่จะพยายามที่จะติดตามจับกุมคนร้ายเหล่านี้ติดตามอาวุธเหล่านี้ เพื่อระงับเหตุร้าย โดยที่จะ ไม่ลดละความพยายาม และหวังเป็นที่สุดว่า เราจะทำได้สำเร็จ จับได้คนร้ายจับได้อาวุธได้ครบถ้วน อีกสักครู่จะได้ให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง ได้กราบเรียนกับพี่น้องประชาชนถึงรายละเอียดของอาวุธต่างๆที่ได้ จับกุมมาและนำมาแสดงในวันนี้ครับ
เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านครับ ท่านสื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศ ท่านคณะทูตทูตทหาร และท่านผู้มีเกียรติที่ได้ร่วมรับฟังการแถลงข่าวทุกท่านครับ ตามที่ท่านผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน ได้เรียนให้ทราบว่าการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงหรือนปช ที่ได้ยกระดับขึ้นเรื่อยๆจะเป็นการก่อการร้ายอย่างเต็มรูปแบบนั้น ในวันนี้ ทางศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินขอเรียนข้อมูลในสองประเด็นสำคัญให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของการวางเพลิงเผาทรัพย์ อันเกิดจาก การ ลอบวางเพลิงภายหลังจากที่ได้มีการประกาศยุติการชุมนุมของแกนนำคนเสื้อแดงนั่นเป็นประการที่หนึ่ง ส่วนประการที่สองคือเรื่องของอาวุธสงครามนะครับที่กลุ่มก่อการร้ายได้นำมาลอบทำร้ายพี่น้องประชาชนและเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจ รวมทั้งอาวุธสงครามที่เจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดได้นะครับอันนี้คือสองกรณีหลักๆและในส่วนสุดท้ายจะโยงให้เห็นว่าทำไมเจ้าหน้าที่จึงมีความจำเป็นจะต้องใช้กระสุนจริงในการที่จะต่อต้านการก่อการร้ายและควบคุมไม่ให้การก่อการร้ายนั้นขยายตัวออกไป ผมขออนุญาตมาที่ประเด็นที่หนึ่งครับเรื่องของการวางเพลิงนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าการวางเพลิงเผาทรัพย์ภายหลังจากที่มีการยุติการชุมนุมแล้วนั้นเกิดจากความโกรธแค้นของกลุ่มผู้ชุมนุม ที่เห็นว่าเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปกดดันจนกระทั่งมีการยุติการชุมนุมหรือการฉกฉวย สถานการณ์ เข้าไปขโมยลักทรัพย์ในสถานที่ที่เป็นห้างสรรพสินค้าทั้งหลายอันนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งครับ แต่ส่วนหลักสำคัญ ทางศอฉ.ขอเรียนให้ทราบว่าได้มีการวางแผนกันล่วงหน้า อย่างเป็นขั้นเป็นตอน มีการสั่งการโดยผู้ที่อยู่ทั้งนอกประเทศและในประเทศเป็นลำดับขั้นซึ่งสามารถจะโยงใยได้ตั้งแต่ผู้สั่งการจนกระทั่งถึงผู้ปฏิบัติ ที่เป็นกลุ่มก่อการร้ายแทรกตัวอยู่ในการชุมนุม ผมมีคลิปภาพยนตร์สั้นๆซึ่งได้ตัดต่อ ซึ่งคลิปภาพยนตร์ทั้งหลายเหล่านี้ได้เคยนำเสนอผ่านสื่อมวลชนมาแล้วในหลายโอกาสครั้งนี้ผมได้นำมาผนวกรวมกันปฏิปต่อเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เกิดความเข้าใจได้อย่างง่ายนะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตให้ดูที่คลิปทั้งเจ็ดคลิป เชิญเชิญครับ
ผมอยากจะฝากบอกคนเสื้อแดง ทั่วประเทศครับอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้น รุนแรงกับพี่น้องเสื้อแดงที่กรุงเทพ พี่น้องเสื้อแดงต่างจังหวัดให้ไปที่ศาลากลางกันให้เต็มที่ ผมอยากจะฝากบอกคนเสื้อแดง ทั่วประเทศครับอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้น รุนแรงกับพี่น้องเสื้อแดงที่กรุงเทพ พี่น้องเสื้อแดงต่างจังหวัดให้ไปที่ศาลากลางกันให้เต็มที่
ขอให้เสื้อแดงซึ่งอยู่ทุกจังหวัดฟังภารกิจดังต่อไปนี้ ให้ไปรวมตัวที่ศาลากลางรอเวลามีการปราบเมื่อไรตัดสินใจได้ทันที ทุกจังหวัดให้ไปศาลากลาง ฟังสัญญาณจากที่นี่จอมืดเมื่อไรแปลว่าได้มีการปราบแล้วพี่น้องใช้ดุลพินิจจัดการได้ทันที
ถ้ารู้ว่าเขาจะปราบปราม ไม่ต้องเตรียมอะไรมาก มาด้วยกัน ขวดแก้วคนละใบ มาเติมน้ำมันเอาข้างหน้า บรรจุให้ได้เจ็ดสิบห้าซีซีถึงหนึ่งลิตร ถ้าเรามาหนึ่งล้านคนในกรุงเทพมหานครมีน้ำมันหนึ่งล้านลิตรรับรองว่ากทมเป็นทะเลเพลิงอย่างแน่นอน การสู้ของคนเสื้อแดงแบบง่ายๆอย่างนี้ บอกให้ทหารได้